สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tech Space Channel กับผม IC Space พื้นที่ที่จะพาคุณท่องไปในจักรวาลเทคโนโลยี อัปเดตเรื่องราวน่ารู้ และย่อยเรื่องเทคยากๆ ให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคำว่า AI กลายเป็นเหมือนแขกรับเชิญถาวรในทุกวงสนทนา จะวงการไอที การศึกษา การแพทย์ หรือแม้แต่วงข้าวแกงหน้าออฟฟิศ เราก็หนีไม่พ้นคำถามว่า AI จะมาแย่งงานเราหรือเปล่า ผมอยากเริ่มต้นด้วยคำนี้ครับ AI ไม่ได้แย่งงานคุณ แต่คนที่ใช้ AI เป็นต่างหากที่จะแย่งงานคุณไป ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ผมอยากชวนคุณเปิดใจ เพราะจริง ๆ แล้ว AI ไม่ได้เป็นศัตรูของมนุษย์เลยครับ มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมาก และถ้าเราเข้าใจวิธีใช้งาน มันจะกลายเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดเท่าที่คุณเคยมีมาเลยก็ว่าได้เลยครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในอดีตคนทำบัญชีอาจต้องนั่งจิ้มคีย์ข้อมูลทั้งวัน แต่ตอนนี้มี AI ที่สามารถสแกนใบเสร็จ คำนวณภาษี และจัดเรียงบัญชีให้เสร็จภายในไม่กี่วินาที นักออกแบบกราฟิกที่เมื่อก่อนต้องนั่งวาดไอเดียนานนับวัน ตอนนี้ใช้ Midjourney หรือ DALL-E เพื่อสร้างภาพแนวคิดในไม่กี่นาที นักเขียนก็มีผู้ช่วยอย่าง ChatGPT คอยแนะนำคำหรือปรับโทนภาษาให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมาย ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่า AI จะมาทำงานแทนทั้งหมด แต่มันลดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพอย่างมหาศาล คำถามคือ คุณจะยังทำงานแบบเดิม ใช้เวลาทำสิ่งเดิม 10 ชั่วโมง ในขณะที่คนอื่นใช้เวลา 3 ชั่วโมง แล้วเอาเวลาไปต่อยอดต่อไหม แล้วงานแบบไหนที่เสี่ยงจะถูก AI แทนที่ คำตอบง่ายๆ คือ งานที่ซ้ำๆ มีขั้นตอนแน่นอน และไม่ต้องใช้วิจารณญาณหรือความเข้าใจเชิงลึก เช่น พนักงานคีย์ข้อมูล แปลภาษาทั่วไป คัดกรองเรซูเม่ หรือแม้แต่เขียนข่าวแบบด่วนๆ ที่ไม่ต้องวิเคราะห์มาก แต่ข่าวดีคือยังมีงานอีกมากที่ AI ยังเข้าไม่ถึง โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์ ความเข้าใจมนุษย์ และความไว้วางใจ เช่น ครูที่เข้าใจนักเรียนไม่ใช่แค่เนื้อหา นักบำบัดที่ฟังด้วยใจ หรือนักเจรจาที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ และเมื่อไหร่ควรพูด ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำไม่ใช่กลัว AI แต่ควรเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน และใช้มันให้เป็น การใช้ AI ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเขียนโค้ดเป็น แต่หมายถึงว่าเรารู้ว่า AI ตัวไหนเหมาะกับงานเรา ใช้ยังไงให้คุ้ม และใช้มันเสริมจุดแข็งเราได้ยังไง เช่น ถ้าคุณเป็นนักขาย ลองใช้ AI วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้า ถ้าคุณเป็นครู ลองให้ AI ช่วยออกแบบแผนการสอน ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ลองให้ AI วิเคราะห์รีวิวของลูกค้าเพื่อนำไปปรับปรุงบริการ คนที่อยู่รอดในยุค AI ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดหรือเก่งที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุด และกล้าเรียนรู้สิ่งใหม่โดยไม่กลัว และนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากฝากไว้ในตอนนี้ครับ อนาคตอาจจะไม่มีพื้นที่สำหรับคนที่ไม่รู้จักใช้ AI แต่จะเปิดกว้างสำหรับคนที่รู้จักใช้ AI เพื่อทำงานให้ดีขึ้น ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกด Subscribe หรือ Follow ช่อง Tech Space Channel ของเราไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เทคโนโลยีดีๆ ที่เราจะนำมาย่อยให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายในทุกๆตอน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันครั้งหน้ากับสาระดีๆ ใน Tech Space Channel กับผม IC Space สวัสดีครับ